มีการชี้แจงเรื่องของพรกฉุกเฉินมาเลยนะครับท่านบอกว่าเอาจริงๆนะ
ผมก็จะมากินมาม่านะครับ ผมก็จะกินอร่อยมากเลยครับ
พรกฉุกเฉินเนี่ย
นี่ครับมีกุ้งนะครับผมนี่
มันจะต่างกับอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของ
ผมมาให้ดูครับ นี่ครับ นี่คือมาม่าครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดูครับผม
พรกโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 สองตัวนี้ไม่เหมือนกันพรกฉุกเฉินเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเกิดการระบาดระลอกที่2มามันจะสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วและทันการแต่ถ้ามันมีแต่พรบโรคติดต่ออย่างเดียวเนี่ย
อืม
เขาจะมีอำนาจใช้เพียงแค่เป็นจุดๆเป็นร้านๆที่มีปัญหาเป็นวันๆไปมันจะไม่
นะ นี่ครับหมูยอครับ เนี่ย
อืม
เหมือนพรกฉุกเฉินอย่างที่เห็นกันทุกวันนี้เนี่ยปิดผับปิดบาร์ทั้งหมด
เออ
มันเป็นอำนาจมาจากพรกฉุกเฉิน
อร่อยมากครับ
คือหมายความว่าถ้าการผ่อนคลายระยะที่5เกิดขึ้น
ครับ
ยังไงก็ตามสัญญาณที่อาจารย์วิษณุบอกเนี่ยอาจจะต้องยังคงพรกฉุกเฉินเอาไว้ใช่ไหม
ถูกครับ
เป็นไปได้ฮะว่า
ลูกเตะผมนั้น
เออ
จะต่อกันแต่เรื่องนี้ยังไม่ได้หารือกันอย่างชัดเจนนะครับคุณผู้ชมซึ่งตัวของอาจารย์วิษณุเองบอกว่า
นับไข่แดงนะครับเนี่ย นี่ครับไข่แดงนะ
ตอนนี้ขอให้หมอฝ่ายความมั่นคงฝ่ายความปลอดภัยเขาใช้เวลาเอาไปชั่งน้ำหนักคิดเขาจะไม่มั่วเขาจะไม่เดาแต่เขาจะเอาสถิติทั้งหมดมาดูแล้วคาดการณ์ล่วงหน้านะครับแต่พอถามถึงว่าอ้าวแล้วจะมีการพิจารณากันเร็วๆนี้ไหมเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีข่าวแว่วมาตัวท่านบอกว่าท่านก็ไม่ทราบ
ไม่ ก็จะกินให้อร่อยมากเลยนะครับเนี่ย แล้ว
อืม
เพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ยินจริงๆว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมพิจารณากันเรื่องต่อหรือไม่ต่อพรกฉุกเฉินแต่ท่านบอกว่าอย่างเดือนนี้มันเพิ่งผ่านมา15วันข้อมูลทั้งหมดมันอาจจะยังดูแล้วไม่เพียงพอแต่คาดว่า
อืม
พอ
25ถึง 26 มิถุนายนนี้อาจ
กดเลย